ต้องจ่ายค่าเทอมจะคุยกับใครดี
เงินไม่ทันจะปรึกษาใครดี
อยากขยายร้านจะพึ่งใครดี
สมหวังสมหวังสมหวัง เป็นรถเป็นสตางค์สมหวังไว้ใจได้
จำเป็นต้องใช้
ไว้ใจสมหวัง
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
เด็ก gen อนาคตต้องก้าวให้ทันโลก แม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีให้เขา Hi-Q U H T รวม ห้า สารอาหารและผสมกอส แอล ซี ฟอส ให้ลูกสร้างสรรค์สิ่งใหม่ในแบบของเขาเอง Hi-Q U H T แม่ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่ง ทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบ รังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine